ເອົາຕັນ ตอนกูขึ้นบันไดแล้วกูหัว มึงทู่ มึงอีบ่ตาย
เฮ้ย มึงให้ดีๆ ดี
นั่นเฮ็ดอยู่นะตีนนะ บ่ อันนี้นะเลียดบ่เล่นนะ
ไม่สน
นะ
กูต่อให้มึงเฮ็ดได้
ตอนนี้เฮ็ดอีหยัง
ตอนนี้มึงเฮ็ดบ่ได้
กูบ่ได้ตั้งใจ
หลงรักเธอเข้าแล้ว
มันหนีบ่มาเงือเทียมมันเนี่ย มาบ่
ฮะ ไปยัง
จักแล้ว เดี๋ยวมันมาเงือ เฮ็ดให้กินเนาะ ไข่ผสมเลย
โยนกู ดีๆ ดีๆ อย่าโยน มึงลอดช่อง อย่ามาอีลอดช่องไว้เหมือนเดิม ซูม ซูม ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป เออ
เล็งตัวหัวมึง
เออ โยนเลย โยนเลย โยน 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 โยนเลย อีฟ โยนไป อย่าให้เสียหน้า เออ
ยาบ่จัดให้บ่กินแล้วมีพูด
เอ้า มึงก็จับกูไปแท้
เอาระเบิดเขาไหม อุ้ย เอาคืนมึงไง ไปเลย เอาคืนเลย ตุ๊ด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 
เอาคืนไหมสนะ
ไปเลย
ไป อันที่สอง
หลงรักเธอเข้าแวว